เอาคุณผู้ชมครับไปดูชาวประมงที่กระบี่นะเขาได้ของแปลกๆมาอีกแล้วเป็นปลาคางคกนะ
<chuckles> ตกลงจะเป็นปลาจะเป็นคางคกเอาให้แน่
ก็ไม่รู้เขาเรียกว่าปลาคางคกอ่ะหน้าตามันตะปุ่มตะป่ำเขาบอกแบบนี้ฮะ
อ่า
ไหนขอดูหน้ามันหน่อยสิ
เออนะพาไปดูหน่อยคุณผู้ชมฮะโฉมหน้าของเจ้าปลาคางคกตัวนี้ที่เขาจับได้นะครับ
โอ
เออ
้
เออจริง
โอ้โห
เขามีครีบเนอะเนาะ
ครับ
แต่ถ้าดูแค่ผิวก็ใช่อ่ะ
คือบางคนบอกเห็นมันเนี่ยไม่รู้มันจะเกิดมาเป็นอะไรดีเป็นก้อนหินบางคนบอกมันเหมือนก้อนหิน
เออ เออ
นะเหมือนคางคกมีตะปุ่มตะป่ำบางทีปากกว้างเนี่ยเหมือนคนนะกำลัง
อืม
อืม
เบะปากอยู่
เหมือนอารมณ์ปลาเก๋าเหมือนอะไรอย่างเงี้ยนะ
อ่า
เหมือนปลาอะไรนะที่เจอปลาหน้าโคลน
เออ
ปลาอุบอ่ะ
ครั้งก่อนอ่ะเออปลาอูบ
ปะอุบปะอุบ
แล้วก็นี่ปลาอุบจริงๆเนี่ย
อ่ะปลาอูบจริงเหรอ
อ้าว
เออ
อ้าว
ตระกูลเดียวกันเหรอก็เลยหน้าหน้าทรงนี้
ตระกูลเดียวกัน มันมีแปดสิบชนิดไอปลาอุบเนี่ย
โอ้
คุณพระคุณ
นี่มา
โห
เจ้า
อาจารย์ผู้เชี่ยวชาญก็ออกมาให้ข้อมูลว่ามันคือปลาอุบนี่แหละนะเออ
อืม ค่ะ
ไปดูกันหน่อยคุณผู้ชมฮะเรื่องนี้ไปเกิดขึ้นหลังบ้านพักของท่านนายอำเภอเกาะลันตาที่กระบี่นะครับท่านสมบูรณ์เต็มชื่นนะท่านก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยชาวประมงก็ยกไซที่วางไว้ข้างกระชังอยู่ข้างๆกับบ้านพักของท่านนายอำเภอนี่แหละแล้วปรากฏได้ปลาขึ้นมาชนิดที่ไม่เคยเห็นมาก่อน
อืม
คือมันหน้าตามันน่าเกลียดน่ากลัวนะท่านบอกแบบนี้ฮะน่าเกลียดน่ากลัวแล้วก็คล้ายๆคนปากกว้างว่าคนปากกว้างน่าเกลียดน่ากลัวนะเนี่ยเหมือนเราโดนด่าอย่างไรไม่รู้นะ
อืม คุณก็ไปรับล่ะ
ไม่อย่าไปคิดเองงั้น
เหรอแล้วผิวเนี่ยขรุขระนะมีปุ่มขึ้นด้วยพอถามชาวบ้านก็บอกมันคือปลาคางคกเขาเรียกกันแบบนี้มันจะอยู่ตามโขดหินนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยจะพบบ่อยสักเท่าไหร่ เรื่องนี้อาจารย์ประจำภาควิชาวิทยาศาสตร์ทางทะเลคณะประมงนะม.เกษตรศาสตร์ท่านอาจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์นะท่านก็บอกว่า ปลาตัวนี้คือปลาคางคกหรือปลาอุบตอนก่อนที่คุณอุมาพรนำเสนอไปใช่ไหมเขาเรียกปลาอุบ
ที่ลงหม้อแกงส้มไปแล้วนะ
ที่เขาบอกกะว่าจะสตาร์ฟไว้ให้ชนรุ่นหลังได้ดูหน่อยสุดท้ายเครื่องแกงส้มมะนาวพร้อมเรียบร้อยนะครับ
อืม
ซึ่งก็ไม่ต้องตกใจท่านอาจารย์บอกแบบนี้นะทั่วโลกก็พบว่ามีปลาคางคกชนิดนี้ประมาณแปดสิบชนิดแปดสิบสายพันธุ์
โอ้โห
บางที เวลาสาวอวนขึ้นมาเนี่ยไม่ใช่หน้าตามันน่าเกลียดน่ากลัวอย่างเดียวนะมันส่งเสียงด้วยนะคุณเราไม่รู้เสียงมันส่งยังไงแต่มัน
อืม ฮะ อบอบเหรอ ปลาก็บอกว่าปลาคางคก
<laughs> มันอาจจะไม่ได้ร้องเหมือนถึงขนาดนั้นแต่ส่งเสียงเพื่อเรียกร้องความสนใจหรือว่าหาตัวเมียอะไรพวกนี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า โอ้โห
ซึ่งปลาตัวนี้ก็จะอาศัยอยู่ในพื้นที่น้ำกร่อยตามแม่น้ำต่างๆนะฮะพบเจอมากในทะเลสาบสงขลาเออบางทีก็อยู่คล้ายๆก้อนหินเนี่ยดูดูมันก็แอบตามซอกตามอะไรพวกนี้คล้ายๆกับ
อืม อยู่แถว อยู่แถวสงขลาเหรอ
สงขลามีเยอะนะแต่ผมไม่ใช่สายพันธุ์หนึ่งของเขานะ
เออ <laughs> เนี่ยก็พยายามอยู่ว่าเอ๊ะคุณ
<laughs> ผมเป็นมนุษย์เออ
คุณสายพันธุ์เหมือนเขาหรือเปล่าเพราะมีตั้งแปดสิบชนิด
แต่สำคัญคุณผู้ชมต้องระวังหน่อยนะเพราะมันมีพิษอ่อนๆอยู่ตามครีบหลังและครีบอกมันด้วยถ้าถูกทิ่มถูกแทงอาจจะปวดเบาๆนะโตเต็มวัยประมาณฟุตหนึ่งส่วนใหญ่ไม่ค่อยถึงที่จะเอาไปเลี้ยงสวยงามหรอกชาวบ้านเขาจัดการ
อืม ค่ะ รับประทานไปแล้ว
คลุกเคล้ากับเครื่องแกงซะหมด
อะ กินได้เหรอคะ
เขาบอกกินได้ก็เนี่ย
แม่ก็ปลาอูบครั้งก่อนยังกินเลย
โอ
เออ้
ห้น้าตาน่าเกลียดก็กินได้นะ แต่เนื้ออร่อย
เขาไม่มีอะไรบนโลกใบนี้ที่มนุษย์เรากินไม่ได้
เออ
อืม
ยกเว้นพ่อกับแม่ที่มนุษย์ไม่กินนะ
โอ้โอ้ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เนี่ยคือลอกหนังมันออกก็คือหนังเนื้อในมันก็คล้ายๆปลาเก๋าอ่ะ
อ๋
เออ
เออ
อเออเออแปลกดี
อ่ะแต่ยืนยันว่าไม่ไม่เป็นอันตรายใช่ไหมถ้ากินเนื้ออะ
เออกินได้
ทำให้
เพราะว่าต้อง
แต่
สุก
ไปเจออีกแหละมันมีตั้งแปดสิบชนิดอ่ะ หน้าตามันอาจจะผิดแผกแปลกไปแต่มันเป็นลักษณะเดียวกันใช่ไหม
เออหน้ามันจะอยู่บนดูดูปากมันดิ
อืม
อืม
มันกินปลาได้ทั้งตัว
ปากคว่ำมองบน
เออ
แต่มองไปนานก็หน้าตาน่าเอ็นดูอยู่
เอากลายเป็นอย่างนั้น
<laughs>